ค่ะมื้อนี้จะมาติดตามผู้ที่เพิ่นได้ทานสมุนไพรพอลีน่าเนาะค่ะเนาะ เอามารู้จักเพิ่นเลยนะคะ ว่าเพิ่นชื่อว่าจังใดเนาะและเพิ่นมีปัญหาสุขภาพเป็นโรคอีหยังจะค่อยมาทานสมุนไพรพอลีน่าของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของก่อนเนาะค่ะชื่อว่าจังใด
เอาชื่อเล่นเนาะ
จ้าได้ค่ะ
นางแต้มจ้ะชื่อนางแต้มบ้านโคกคำเลียนนี่นะ
จ้าเอาแล้วพูดทางข้างเด้ชื่อว่าจังใดเนาะนี่
ชื่อว่าสี
แม่สี
แม่สี
เอาแม่สีเนาะแม่สีอยู่โคกคำเรียนคือกันบ่คะ
อยู่หน้าช่องเมืองจ้ะ
หน้าสองเมืองเนาะโอ้พี่น้องมาหากัน ผู้ทางหลังน่ะผู้ทางหลังซื้อหยังเนาะผู้ทางหลังน่ะ
ชื่อกบ โคคำเลียน
เป็นหยังเนาะกับผู้ทางหน้านี่เนาะ
เป็นแฟนกัน
เออ นี่พร้อมครอบครัวเลยเนาะมื้อนี้เนาะแล้วอีกผู้นึงเนาะน้องซื้อว่าจังใดเด้อค่ะ
นุ้งนิ้งจ้า
น้องนุ้งหนิง
จ้า
ค่ะ เป็นลูกสาวเนาะ
จ้า
จ้ะนะเพิ่นมั่นใจที่เห็นแม่กินสมุนไพรก็เลยอยากจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะมารู้จักได้บัดนี้มีปัญหาสุขภาพหยังมาก่อนคะถึงมาทานสมุนไพร
จ้ะ เจ็บในท้องจ้ะ
ค่ะ
เป็นที่แรกก็ว่าเป็นกระเพาะ
ค่ะ
ต่อลงมาก็เป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ มันอักเสบนะ มันเป็นมาหึง
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื้อรังแล้ว เป็นหลายปีก็ว่า10
อืม
กว่าปีพุ่นละเป็นแล้วก็
โอ้
บางเทื่อก็เฮากินยาคลินิกยาโรงพยาบาลแนวก็ดีขึ้นจักหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วกินเฮากินทั่วที่มันก็เป็นอีกคือเก่า
ค่ะ
เป็นหายๆบ่ดีบ่เศร้าจักเทื่อละมารู้จักนี่แหละค่ะ สมุนไพร
อ่า
พอลิน่าเคดีนี่แหละ
พอดีหน้านี่เนาะค่ะ
จ้ะ ละเอามาลองเบิ่งนี่แหละที่แรกอะกระปุกหนึง กะรู้สึกว่าไข้แน่นะ
จ้ะ
ดีขึ้นกินได้กินพริกกิน พริกกินเข้มกินเผ็ดบ่ได้เลยนะกินบ่ได้
ก่อนหน้านี้น่ะนะ
จ้าเป็นนึงเป็นเจ็บเจ็บ
ค่ะ
เจ็บตลอด
เจ็บเจ็บในท้องอะนะ
ก่อนหน้านี้นะ เจ็บในท้องใส่ซวงใส่แอวนี่นะเจ็บแห้ง
ค่ะ
แล้วก็แน่นนุนขึ้นมาฮอดข้อพี่ละเป็นกรดไหลย้อนพร้อมนะ
อืม อ๋อค่ะ
เอาง่ายๆคือว่ารวมโรค
รวมโลก <laughs> เออๆๆ
เออรวมโรคในกระเพาะนี่ <laughs> แล้วมากินตัวนี้เบิดกระปุกหนึ่งละ
<coughs>
ว่าง่ายๆกินได้ทุกอย่างพวกเนื้อนี่ก็ซิมได้นะแต่ก่อนกินบ่ได้เนื้อนี่
อาการมันดี
อืม
อาการมันดีขึ้น
ขึ้น
อืมๆๆแล้วแม่ศรีเห็นอยู่บ่คะตอนเพิ่นเป็นตอนเพิ่นบ่สบายน่ะ
เห็น
เห็น
ไป
เพิ่นเป็นแรงบ่ตอน ก่อนหน้านี้น่ะ
ก็เป็นแห้งอยู่นั่นแหล้ว
จนมาออกแต่เฮือนพุ่นแหล้ว
อา รู้กันมาตลอดว่าติ
เอาก็เป็นแม่มา เป็นแม่ได้
อ้าว
เรามาตลอดแล้ว
<chuckles> สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เออ
<chuckles>
เพราะว่า
แม่ยังสาวอยู่เลยเนาะ แม่ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
สาวแล้ว
สุขภาพจิตก็บ่ดีคันเฮาบ่อยู่ดีมีแรงนะ
60 กว่า
ค่ะแม่นค่ะ
เออ
มันก็นอนลอยอยู่นี่ล่ะ
บ่ ได้ค่อยออกแต่เฮือนแล้วมัน
อ๋อ
อุกอั่งคิดมากอะนะ
ค่ะ แล้วมาถามลูกสาวเด้บัดนี้
ค่ะ
ตอนอีแม่เป็นน่ะ มันเป็นอาการจั่งใดหนูที่หนูเห็นแม่เป็นน่ะ
เพิ่นก็เป็นแรงอยู่ค่ะ แบบว่าเที่ยวไปหาหมอนะคะ คลินิกก็แล้ว โรงบาลก็แล้วนะคะ
อืม
แล้วมีคนมาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์นี้น่ะดีเด้อ อิหยังประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็เลยสั่งมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งขวดแรก
ค่ะ
เพิ่นเลยว่า ดี อาการดีขึ้น ก็เลยสั่งขวด 2 ขวด 3 ตามมาค่ะ
มั่นใจบ่ตอนนี้นะว่าแม่สุขภาพแข็งแรง
มั่นใจค่ะ เพราะว่ากินได้เหมือนปกติแล้ว
กินได้เฮ็ดงานได้อืม
<laughs> กลับมากินปกติแล้วค่ะ
ดีใจบ่ลูกดีใจบ่
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะแม่เฮากินหยังทุกอย่างสุขภาพแม่ดีขึ้นดีใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่เห็นหนูบอกว่าสนใจเนาะอยากจะเป็นตัวแทนแนะนำสมุนไพรแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ถ้าเกิดแนะนำได้บอกได้นะหนูถ้าเกิดเนี่ยจับชูขึ้นมาเบิ่งเนาะพอดีน่าเนาะ
นี่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะได้รู้ว่าอาการของแม่หยังนะชื่อแม่น่ะแม่
แม่แต้ม
แม่แต้มจ้า
แตมเนาะแม่แตม
คันบ่มั่นใจก็มาถามเบิ่ง
ค่ะ
อ่า
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นกินก็สิบ่มั่นใจปานใดแต่ว่านี่เป็นคนเจ้าของกินค่ะ
อืม
จ้า แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจพอลีน่ามีอาการคือจังแม่เนี่ยเพิ่นสนใจอยากจะทานพอลีน่าเคดีเฮาเนี่ยก็ติดต่อหนูได้เบอร์โทรบอกเบอร์ได้เนาะ
ติดต่อที่เบอร์โทร 063 585 5606 จ้า ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อจ้า
ค่ะมื้อนี้จะมาติดตามผู้ที่เพิ่นได้ทานสมุนไพรพอลีน่าเนาะค่ะเนาะ เอามารู้จักเพิ่นเลยนะคะ ว่าเพิ่นชื่อว่าจังใดเนาะและเพิ่นมีปัญหาสุขภาพเป็นโรคอีหยังจะค่อยมาทานสมุนไพรพอลีน่าของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของก่อนเนาะค่ะชื่อว่าจังใด
เอาชื่อเล่นเนาะ
จ้าได้ค่ะ
นางแต้มจ้ะชื่อนางแต้มบ้านโคกคำเลียนนี่นะ
จ้าเอาแล้วพูดทั้งขางเด้ชื่อว่าจังใดเนาะนี่
คือว่าสี
แม่ซี
แม่สี
เอาแม่สีเนาะแม่สีอยู่โคกคำเรียนคือกันบ่คะ
อยู่หน้าช่องเมืองจ้ะ
หน้าสองเมืองเนาะโอ้พี่น้องมาหากัน
จ้า
ผู้ทั้งหลังน่ะผู้ทั้งหลังซื้อหยังเนาะผู้ทั้งหลังน่ะ
ซื้อกบ โคคำเลียน
เป็นหยังเนาะกับผู้ทั้งหน้านี่เนาะ
<laughs> เป็นแฟนกัน
เออ นี่พร้อมครอบครัวเลยเนาะมื้อนี้เนาะแล้วอีกผู้นึงเนาะ
จ้า
น้องชื่อว่าจังใดเด้อค่ะ
นุ้งนิ้งจ้า
น้องนุ้งหนิง
จ้า
ค่ะ เป็นลูกสาวเนาะ
จ้า
จ้ะนะเพิ่นมั่นใจที่เห็นแม่กินสมุนไพรก็เลยอยากจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะมารู้จักได้บัดนี้มีปัญหาสุขภาพหยังมาก่อนคะถึงมาทานสมุนไพร
จ้า เจ็บในท้องจ้ะ
ค่ะ
เป็นที่แรกก็ว่าเป็นกระเพาะ
ค่ะ
ต่อลงมาก็เป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ มันอักเสบนะมันเป็นมาหึง
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื้อรังแล้วเป็นหลายปีก็ว่า10
อืม
กว่าปีพู้นละเป็นแล้วก็
โอ้
บางเทื่อก็เฮากินยาคลินิกยาโรงพยาบาลแนก็ดีขึ้นจักหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วกินเฮากินทั่วที่มันก็เป็นอีกคือเก่า
ค่ะ
เป็นหายๆบ่ดีบ่เซาจักเทื่อละมารู้จักนี่แหละค่ะสมุนไพร
อ่า
พอลิน่าเคดีนี่แหละ
พอดีหน้านี่เนาะค่ะ
จ้ะ ละเอามาลองเบิ่งนี่แหละที่แรกอะกระปุกหนึ่งก็รู้สึกว่าไคแน่นะ
จ้ะ
ดีขึ้นกินได้กินพริกกิน กินพริกกินเข้มกินเผ็ดบ่ได้เลยนะกินบ่ได้
ก่อนหน้านี้น่ะนะ
จ้าเป็นนึงเป็นเจ็บเจ็บ
ค่ะ
เจ็บตลอด
เจ็บในท้องอะนะ
ก่อนหน้านี้นะ เจ็บในท้องใส่ซวงใส่แอวนี่นะเจ็บแห้ง
ค่ะอา
แล้วก็แน่นนุนขึ้นมาฮอดข้อพี่ละเป็นกรดไหลย้อนพร้อมนะ
อืม อ๋อค่ะ
เอาง่ายๆคือว่ารวมโรค
รวมโลก
รวมโรคในกระเพาะนี่
<laughs> เออๆๆ
<laughs> แล้วมากินตัวนี้เบิดกระปุกหนึ่งอะ
<coughs>
ว่าง่ายๆกินได้ทุกอย่างพวกเนื้อนี่ก็ซิมได้นะแต่ก่อนกินบ่ได้เนื้อนี่
อาการมันดี
อืม
อาการมันดีขึ้น
ขึ้น
อืมๆๆแล้วแม่ศรีเห็นอยู่บ่คะตอนเพิ่นเป็นตอนเพิ่นบ่สบายน่ะ
ก็เห็น
เห็น
เห็น
ไป
เพิ่นเป็นแรงบ่ตอน ก่อนหน้านี้น่ะ
ก็เป็นแห้งอยู่นั่นแหล้ว
จนมาออกแต่เฮือนพู้นแหล้ว
อา รู้กันมาตลอดว่าติ
เอาก็เป็นแม่มาเป็นแม่ได้
อ้าว
เรามาตลอดแล้ว
<chuckles> สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เออ
<chuckles>
เพราะว่า
แม่ยังสาวอยู่เลยเนาะ แม่ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
สาวแล้ว
สุขภาพจิตก็บ่ดีคันเราบ่อยู่ดีมีแรงนะ
60 กว่า
ค่ะแม่นค่ะ
มันก็นอนลอยอยู่นี่ล่ะ
บ่ได้ค่อยออกแต่เฮือนแล้วมัน
อ๋อ
อุกอั่งคิดมากอะนะ
ค่ะ แล้วมาถามลูกสาวเด้บัดนี้
ค่ะ
ตอนอีแม่เป็นน่ะมันเป็นอาการจั่งใดหนูที่หนูเห็นแม่เป็นน่ะ
เพิ่นก็เป็นแรงอยู่ค่ะ แบบว่าเที่ยวไปหาหมอนะคะ คลินิกก็แล้ว โรงบาลก็แล้วนะคะ
อืม
แล้วมีคนมาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์นี้น่ะดีเด้อ อิหยังประมาณนี้น่ะค่ะ เพิ่นก็เลยสั่งมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งขวดแรก
ค่ะ
เพิ่นเลยว่า อืม ดี อาการดีขึ้น ก็เลยสั่งขวดสองขวดสามตามมาค่ะ
อา มั่นใจบ่ตอนนี้น่ะว่าแม่สุขภาพแข็งแรง
มั่นใจค่ะ เพราะว่ากินได้เหมือนปกติแล้ว <chuckles> กลับมากินปกติแล้วค่ะ
กินได้แล้วเฮ็ดงานได้
ดีใจบ่ลูกดีใจบ่
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะแม่เรากินหยังทุกอย่างสุขภาพแม่ดีขึ้นดีใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่นี่เห็นหนูบอกว่าสนใจเนาะอยากจะเป็นตัวแทนแนะนำสมุนไพรแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ถ้าเกิดแนะนำได้บอกได้นะหนูถ้าเกิดเนี่ยจับชูขึ้นมาเบิ่งเนาะพอลีน่าเนาะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะได้รู้ว่าอาการของแม่หยังนะชื่อแม่น่ะแม่
แม่แต้ม
แม่แต้มค่ะ
แตมเนาะแม่แตม
คันบ่มั่นใจก็มาถามเบิ่ง
ค่ะ
อา
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นกินก็สิบ่มั่นใจปานใดแต่ว่านี่เป็นคนเจ้าของกินค่ะ
อืม
อาจ้ะ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจพอลีน่ามีอาการคือจั่งแม่เนี่ยเพิ่นสนใจอยากจะทานพอลีน่าเคดีเราเนี่ยก็ติดต่อหนูได้เบอร์โทรบอกเบอร์ได้หนู
ติดต่อที่เบอร์โทร 0635855606 จ้า ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อจ้า